สวัสดีค่ะ FC นะคะ ตอนนี้แอดอยู่ที่กลางทุ่งนา ตรงนี้ที่เราเคยมาถ่ายคลิป คือต้นแม่สะเดาแดง แม่สะเดาเขียว สองงวดนะคะ ที่แอดมาติดตามให้กับ FC คนมีฝัน วันนี้มาติดตามต่อ เพราะว่าแม่สะเดาทอง มีนางรำอีกคนนะคะ แม่สะเดาทองจะมารำและมาขอตัวเลขที่ต้นสะเดากาฝาก คนที่ทำพิธีก็คืออาจารย์ล้ำ วันนี้จะมาทำพิธีและให้นางรำแม่สะเดาทอง รำรอบอาจารย์ล้ำและจะนะคะ ดึงผ้าขาวที่อยู่กับต้นกาฝากแม่สะเดา FC ค่ะ ตรงนี้ที่อาจารย์ล้ำทำพิธีก็มีการโยงสายสิญจน์นะคะขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเริ่มทำพิธีแล้วนะคะ มาดูกัน อาจารย์จะขอตัวเลขแม่สะเดา
ปังปังจ้า
นางรำวันนี้นะคะ แม่สะเดาทอง
ลมแรงนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับแอร์จนกว่าจะไม่หายใจก็ <laughs> ติดตามจนกว่าจะไม่หายใจ จะผักแต่ FC นะขอให้ได้3ตัวครับผม
นับเคาะเคาะเคาะมาที่
ดัง
มาที่ตัวเคยนับ
เก๋เก๋มาเก๋มานับ
มาที่แหละนับเสียงดังดีนับ
เขานับแล้ว
อ๋อเขานับแล้วอยู่นู่นนะ
นับต้องออกเสียง
ออกเสียงนะครับ
ครับเริ่มนับแล้ว
น้ำลาย
เข้ามาแล้วก็พิมพ์รอพิมพ์รอแล้วกดแชร์ด้วยเด้อ
นับเลยครับ
คุณสาครสวัสดีครับผม
หน้าเฟซตัวเอง
ครับผมเรื่องข่าวเดี๋ยวว่ากันเนาะ
แชร์หน้าเฟซตัวเอง
อันนี้เอารัฐบาลไทยก่อน
เป็นกำลังใจให้แอด
พ่อแล้วครับนับพ่อแล้ว
พ่อละครับ
เอาเลยครับรับเลยครับ
รำเลย
143
143
143
เอาเลยครับเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเครื่องเสียง
เขาเปิดนะโทรศัพท์นั่นแหละเขาเสื่อมต่อแล้ว
เห็นไหมคะพี่ เพลงเห็นไหม
ลำยังไงอาจารย์บอกนางลำใหม่นะครับนางลำมาใหม่ครับเดี๋ยว
ออมอาจารย์เด้อลำออมอาจารย์เด้อ
อ่ะมาดูนางรำนะคะ
อ้อมไปละอ้อมสามรอบไปละ รอบที่สามมันถึง วนซ้ายวนขวา
วนไป
เอาขากล้องเนี้ยบ่อยเพิ่นแน่ ยับขากล้องเพิ่นแน่ วนขวาเด้อ
วนขวา
วนซ้าย
วนซ้ายหรือวนขวา
อาจารย์ไปทางไหนครับอาจารย์
ทางซ้ายทางซ้าย
วนซ้ายทางนู้น วนเลยอาจารย์
ใช่จะได้สามตัว มาพอได้ถือแต่เลขมาล่ำน้ำเพิ่นที่ล่ะ เอา ว่างได้แล้วตัวมันนั่นว่างได้แล้วถุงปุ๋ยว่างได้แล้ว เออว่างได้เลยจุดแล้ว เอา เพลงอีกเนี่ย
ไม่รู้
เพลงอีกอย่างละนี่ ไม่รู้นี่เป็นคนเปิดเอาไม่แล้วแนบเลย ไม่เด้อมันครบ3 รอบครับ
ยาวประยุกต์อ่ะ
โอ้ย
ก็นึกว่าจะ
ดูอยู่จากสุโขทัยครับขอบคุณครับผม
เออ เออ
มันไม่มีลิขสิทธิ์ไง
ไม่เป็นไรเอาวัดกันได้
หาไม่เจอนะนี่ตอนนี้
อะไร
นั่นแหละแอปมัน
เอามันหาดิ
สะดุดครับมีสะดุด
มีสะดุดนะมีสะดุด
ฟัง อาจารย์บอกว่าพ่อ มันอาจจะ ขึ้นหรืออาจจะ อยู่ช่วงไหนนี่แอดไม่รู้ เพราะว่าเสียง มันค่านับ
อ้าว วนเนียงวน
เอาซอยกันลำเด้อใครจะลำ
ตอนนี้นางรำเดียวนะครับ
เอากระตึมมาใส่หมอลำ
นี่คือสะเดาทองครับสะเดาทอง
กลัว สวัสดีครับ บางท่านแอดอาจจะ
มาเร็วมาเร็ว
ตกหล่นก็ต้องขออภัยนะครับ ใครที่ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้อ่าน บางครั้ง ผมก็จะบอก คุณแม่เปรี้ยวครับ สีเขียวจะไปใส่แล้วครับคุณหาไม่เห็น
อาจารย์กำลังทำพิธีอยู่นะ
ดูแม่สะเดาทองนะคะกำลังรำอ้อม3รอบ นะคะวนรอบอาจารย์ล้ำ แล้วก็จะไปดึงผ้าขาวที่ผูกไว้กับกาฝาก ตัวเลขอยู่ที่ผ้าขาว รอดูนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ3รอบแล้วค่ะ
สามรอบแล้วครับอาจารย์
3รอบแล้ว แม่ร่าง
อาจารย์ยังไม่ได้สั่งลำไป
อ๋อ
อาจารย์ยังไม่ได้สั่งหยุดลำไป
สำลิด คุณวรวุฒินะครับผม เตรียมไว้เอานักลำกันเก่ง ไปก็เป็นเลย คิดได้เนาะไอ้ คนมีฝันนะคือคน
เดี๋ยว ให้อาจารย์สั่งก่อน เอาอาจารย์สั่งก่อนอาจารย์สั่ง
อาจารย์สั่งหยุดค่อยหยุดเด้อ
คุณวรพรครับผมปังๆเด้อ
โจะโจะโจะ
รอตลาดอย่างนี้นะครับผม 142
142
142นะคะ
142เดี๋ยวเขียนก่อนนะ
ลงพิมพ์ลงพิมพ์
สามตัว142ครับ
2 ตัว 26 ครับ
2
26
26
142 กับ 26 นะคะ
ใครอยากดูเองโอ้เห็นเนาะโอ้เลขชัดเลยเนาะ
142 กับ 26
เลขชัดเนาะ
มาดูเองมาดูเองมาทางหลังมาดูเองเอา
ซูมมาจนหมดแล้ว
เอาไปเบิ้งเลยเข้าไปเบิ้งพุ่นทั้งพุ่นก็ได้
โอ้ชัดมากเลย
โอ้แต่เห็นข้างหลังก็เห็นเนาะ
งามเนาะ
เลขงามบ่อาจารย์